ครับสวัสดีครับลูกค้าทุกท่าน วันนี้ก็มีไปรับสินค้ามาจาก ยู เอส เอ นะครับ อันนี้ก็ สองชิ้น ฮะอันนี้ก็เป็นตัว อ่า reload นะครับ อ่า ตัว reload นะครับตัวนี้ อ่า อันนี้ของลูกค้าสั่ง pre-order นะครับ สั่งจาก ยู เอส นะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดข้างในให้ดูนะครับ อ่าข้างในก็ จะเป็นอ่าตัวนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่ขนาดนะครับ ต้องการขนาดไหนก็ แจ้งมานะครับ ตัว reload อ่า สั่งได้แต่อุปกรณ์พวกนี้นะครับ อย่างอื่นสั่งไม่ได้นะครับ ต้องหาในไทยนะครับ ราคาก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ขนาดนะครับ มันมีหลายขนาดนะครับ แล้วแต่ ลูกค้าระบุมานะครับ อ่าฮะ อ่าใครต้องการก็ ขนาดไหนก็แจ้งมานะครับ คิดราคาให้ก่อนนะครับ อ่า อันนี้ก็ เป็นกล้องนะครับ อันนี้ อ่า กล้องวัดอุณหภูมินะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตดึงก่อนนะครับ มือเดียว เมื่อกี้ลืมดึงออกมาก่อน เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยววางกล้องไว้ตรงนี้ก่อน อ่า มาดูพร้อมๆกัน ตัวนี้ชัดมากนะฮะ กล้อง จับอุณหภูมินะฮะ ถือว่า คุณภาพดีมากฮะตัวนี้ กล้องอาจจะไม่นิ่งนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ พอดีถ่ายทำในรถนะครับ ตัวนี้ก็เจ็ดหมื่นบาทนะฮะ อ่า เจ็ดหมื่นบาท ได้สนใจก็ทักมานะฮะ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นห้านะฮะ เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะฮะ เศษจำไม่ได้นะฮะ จำเศษไม่ได้ คุณภาพดี อันนี้สามสิบห้ามิล เลนส์สามสิบห้ามิลนะ ตัวนี้ถือว่าชัดมากนะฮะ ชัดมาก คุณภาพดีเลย แบตเตอรี่ร้านจะไม่แถมมานะครับ อันนี้ของลูกค้านะครับ ลูกค้า ลูกค้าต้องการใช้รุ่นนี้ก็เขาส่งเว็บไซต์มาให้นะครับ ก็หาให้เขาสั่งให้เขา นะครับ ไม่มีสำรองจ่ายนะครับ ต้องโอนแล้วก็ รอของที่ประเทศไทยนะครับ รอของที่ประเทศไทย โอนแล้วอันนี้เดี๋ยวเตรียมส่งให้ลูกค้าของเพิ่งมาถึงนะเพิ่งไปเคลียร์ภาษีมานะฮะ อ่า ครับ คุณภาพดีอันนี้รับประกันนะฮะคุณภาพดีมาก อ่าท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวรีบไปส่งก่อนครับ